คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการเจี๊ยะฉ่ายนะครับก็คือประเพณีถือศีลกินผักนะนะครับเจี๊ยะนะฮะก็คือกินฉ่ายนะครับก็คือผักนะเอาง่ายๆเลยก็คือเจี๊ยะฉ่ายนะเจี๊ยะฉ่ายที่ภูเก็ตเป็นยังไงเขาบอกว่าเมื่อเทศกาลกินเจเนี่ยมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยศูนย์กลางของงานที่ยิ่งใหญ่และชาวต่างชาติรู้จักมากที่สุดนะนอกเหนือจากเยาวราชแล้วเนี่ยก็เห็นจะไม่พ้นประเพณีถือศีลกินผักหรือเจี๊ยะฉ่ายที่จังหวัดภูเก็ตครับจากประวัติครับในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด ครับมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ครับว่าพระยาถลางได้ย้ายเมืองมาตั้งที่บ้านเก็ตโค้งซึ่งอุดมไปด้วยแร่ดีบุกแต่ตอนนั้นยังเป็นป่าทึบอยู่นะครับชุกชุมไปด้วยไข้มาลาเรียต่อมาครับเขาบอกว่ามีคณะงิ้วปั่วฮี่นะจากเมืองจีนเลยนะครับมาเปิดการแสดงตอนนั้นครับชาวคณะได้เกิดล้มป่วยอย่างมากนะครับคณะงิ้วจึงได้จัดประกอบพิธีกินผักขึ้นเพื่อบวงสรวงเทพเจ้ากิ๋วอ๋องไต่เตและยกอ๋องซ่งเตนะครับปรากฏว่าโรคภัยไข้เจ็บได้หายไปหมดสิ้นเลยนะครับแล้วจากนั้นมานะชาวกระทู้เกิดความศรัทธาสูงสุดเลยนะครับจึงประกอบพิธีกินผักขึ้นนะโดยเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีนนะครับรวมเก้าวันเก้าคืนมาเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบันนี้ครับ